ข้อควรระวังนะคะ โคมไฟแบบ multi-reflector ที่ใช้คู่กันกับหลอดไฟฮาโลเจนที่มาจากโรงงานนั้น ไม่ควรเปลี่ยนมาใช้หลอดแบบซีนอนค่ะ เนื่องจากอาจเกิดแสงที่มีลักษณะฟุ้งกระจายทำให้กระทบสายตาสำหรับผู้ที่ขับขี่รถสวนทางมาเกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ ไฟหน้ารถมีกี่แบบ และมีวิธีการดูแลรักษายังไง วันนี้ออยมีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ เซลออย HONDA MASUK ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม HONDA อุบลพันทองค่ะ ไฟหน้ารถยนต์นะคะ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขับขี่รถ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ไฟหน้ารถยนต์ยังมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกตามเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ไฟหน้าแบบ multi-reflector จานฉายของไฟหน้ารถประเภทนี้ จะมีประสิทธิภาพในการหักเหแสง ให้สะท้อนไปมา เพื่อที่จะสร้างแสงสว่างมากที่สุดในพื้นถนนขณะที่ขับขี่ โดยโคมไฟ multi-reflector มักจะใช้ควบคู่กับหลอดไฟประเภทฮาโลเจน ที่จะให้แสงสว่างที่นวลตา แต่ในรถยนต์บางรุ่นก็มักจะเลือกใช้คู่กับหลอดไฟแบบ LED หรือหลอดไฟแบบซีนอน ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับการใช้งานที่หักเหกับแสงโดยเฉพาะ ข้อควรระวังนะคะ โคมไฟแบบ multi-reflector ที่ใช้คู่กันกับหลอดไฟฮาโลเจนที่มาจากโรงงานนั้น ไม่ควรเปลี่ยนมาใช้หลอดแบบซีนอนค่ะ เนื่องจากอาจเกิดแสงที่มีลักษณะฟุ้งกระจายทำให้กระทบสายตาสำหรับผู้ที่ขับขี่รถสวนทางมาเกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ จุดเด่นของไฟหน้ารถยนต์แบบโปรเจคเตอร์จะมีประสิทธิภาพในการกระจายแสงที่มีความเป็นระเบียบมากกว่าไฟหน้ารถยนต์แบบ multi-reflector อีกทั้งยังช่วยลดแสงที่ฟุ้งกระจาย ถ้าหากรถยนต์ที่มีราคาถูก จะมีการจัดไฟแยกไฟสูง โดยให้ตัวโคมแบบโปรเจคเตอร์ทำหน้าที่ในการส่องแสงสว่างในเฉพาะสำหรับไฟต่ำ ส่วนรถยนต์ที่มีราคาสูงขึ้นมาอีกระดับ จะมีการติดตั้งมาในรูปแบบไฟต่ำและไฟสูงทำงานในชุดเดียวกัน โดยจะถูกเรียกว่าไบ LED ไบฮาโลเจน และไบซีนอน ตามแต่ละประเภทของหลอดไฟ ซึ่งข้อดีของไฟหน้าของรถยนต์ประเภทนี้นะคะ จะสามารถสลับระหว่างไฟสูงและไฟต่ำให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วทำให้กระจายไฟสูงได้อย่างครอบคลุมค่ะ ไฟหน้าแบบ LED การทำงานของไฟหน้ารถยนต์แบบ LED จะมีลักษณะคล้ายกันกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แต่จะแตกต่างกันตรงที่แบบ LED ไม่มีเลนนูนลูกแก้วอยู่ภายในโคม ซึ่งในปัจจุบันเรามักจะเห็นการใช้ไฟแบบ LED มาเพิ่มเติมความโดดเด่นและความสวยงามให้แก่รถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟท้าย ในเรื่องของความสว่างนะคะ หลอดไฟแบบ LED ยังให้แสงสว่างมากกว่าหลอดไฟแบบฮาโลเจน อีกทั้งยังมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับหลอดแบบซีนอน ที่มีการกระจายแสงแบบไม่แยงตา มีความคมชัด อีกทั้งยังให้การประหยัดไฟได้ดี แต่จะมีราคาที่สูงเช่นกันค่ะ สำหรับวิธีการดูแลไฟหน้ารถยนต์มีดังนี้ค่ะ 1. ใช้ฟองน้ำล้างรถในการทำความสะอาด สามารถนำฟองน้ำล้างรถยนต์ มาชุบกับน้ำยาล้างจาน หรือน้ำยาเฉพาะ และนำมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยในส่วนต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ควรใช้ฟองน้ำที่ใช้สำหรับล้างไฟหน้ารถปะปนกับฟองน้ำที่ใช้ล้างล้อรถยนต์ เพราะจะทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้นั่นเองค่ะ 2. ไม่ควรนำผ้าแห้งมาเช็ดไฟหน้ารถยนต์ หากเราต้องเผชิญกับโคลนฝุ่น สิ่งสกปรกที่มาเกาะติดไฟหน้ารถยนต์ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ห้ามนำผ้าแห้งมาเช็ดบริเวณไฟหน้ารถยนต์ ที่ยังไม่มีการล้างทำความสะอาด รวมถึงควรหลีกเลี่ยงในการใช้น้ำที่มีคุณสมบัติเป็นกรด ตลอดจนถึงแอลกอฮอล์และทินเนอร์ เพราะจะทำให้เกิดการกัดกร่อน ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกของโคมไฟนั่นเองค่ะ 3. การทำความสะอาดคราบเหลืองบนโคมไฟ ให้เอากระดาษทรายเบอร์ 2000 มาชุบน้ำให้เปียก และนำไปขัดบริเวณไฟหน้ารถยนต์แบบเบาๆ โดยให้ราดน้ำจากสายยางไปพร้อมๆกัน หลังจากนั้นใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้ง แล้วเช็ดด้วยน้ำยาขัดสี จะทำให้ไฟหน้ารถยนต์ของเรากลับมาใสยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความรู้เรื่องไฟหน้ารถยนต์และการดูแลรักษาที่ออยนำมาฝากในวันนี้สำหรับใครที่ชอบความรู้และสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถยนต์ Honda นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ HONDA MASUK ทั้ง 5 สาขาค่ะ และออยเองนะคะ ประจำอยู่ที่อุบลพันทองนะคะ ทั้งสาขาในเมืองและสาขาห้วยคุ้มค่ะสำหรับวันนี้ออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ธรรมดา เซลออยฮอนด้าค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์ไปจำเจ้าลืม ผมมันเคืองอ่ะ เอาใหม่ใหม่